ครับ เดี๋ยวนี้จะจัดของแบบเผื่อเราไปเที่ยว มีคนนำทริป มีคนทำกับข้าวให้กิน มีคน มีน้ำ มีอะไร service เนี่ย เราจะจัดของประมาณนี้ ครับผม โอเคนะครับ เริ่มต้นด้วย tarp tarp นี่ถึงที่พัก ก่อนกางเปลคุณต้องกาง tarp ก่อนมาด้วยเปล แล้วเราก็เอาถุงนอนออกมา อันนี้ เปลเล็กนี่ไม่ต้องเอาไป First Aid นี่ต้องเอา ไฟฉายคาดหัวหนึ่งอันต้องมี เสื้อผ้าชุดนอนผ้าขาวม้า ผ้าเช็ดตัว อยู่ในนี้ อันนี้สำคัญช้อน เครื่องอาบน้ำ ใครจะเอาย่อยขวดเล็กลงกว่านี้ก็ได้ อันนี้ยากันยุง ทิชชู่ พวกนี้ไม่ต้องเอาไปหม้อไม่ต้องเอาไป มีแค่นี้พอ เดี๋ยวจะชั่งให้ดู ก็ ถุงนอน เสื้อผ้า ชู่ ยากันยุง เปล ถ้ากลัวหนาวเอาอันเดอร์คิวไปด้วยก็ได้ก็มันก็จะเพิ่มน้ำหนักไปนิดหน่อย แล้วผม คาดหัวเอาไว้ ง่ายๆ เอานี่ไว้ข้างนอกดีกว่า น้องก็ จะดูหลวมๆหน่อย น้ำหนักก็จะประมาณ3โล70กรัม ก็ไปเพิ่มกันเอาเอง power bank อะไรจำเป็นก็แล้วแต่ แต่นี่คือ ถ้ารู้สึกว่าเบาเกินไปอะไรเงี้ยจะเพิ่มอะไรเราค่อยมาเพิ่มทีหลังได้ อันนี้เอาเมนก่อน ข้อควรระวังก็คือ มันเบามากระวังมันจะปลิวหาย <laughs> 3 โลก็เที่ยวได้